สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
มากินข้าวนำกันเด้อ
มากินข้าว กินข้าวตอน บ่าย
พักเที่ยง หิวข้าวแล้วพี่น้อง
ก็บ่เที่ยงไปได้แล้วพี่น้องเที่ยงครึ่งเลยเลยเวลา
เมื่อเที่ยงอยากกินข้าว
ในเฮาเฮ็ดงานเหมาเนาะ
เมื่อย
แล้วแต่เฮาอยากขึ้น มามาพี่น้องมา กับข้าวก็บ่มีหยังหลายเด้อพักเที่ยงกับพาพี่น้องมากินข้าว <coughs> หันหลังใส่แดดมันยังเหลื่อมตาจังหน่อยพี่น้องจ๋า โอ้ตัวฮ้อนจนสิเป็นลม ทุเรียนใหญ่กับทุเรียนน้อยปนกันพี่น้องเอ้ย มามา กับข้าวกันนั่น ซื้อหมูยังก็อันนี้เขาห้องหมูหวานบ่หมูหวานกับปิกระป๋องหนึ่งนะ ร้านค้า พอชุบเพิ่นอยากเลยซื้อซะจน ให้แม่ตูนบ่ปานใดดอก แม่ตูนจำแจบ ปลาร้าเดิมๆเหมือนเดิม แล้วก็สมพักบ้องบ่ค่อยเห็นเอาไว้ล่างพี่น้องเอ้ยมันบัง บอกอันนั้นอาหารการกินกับพ่อนะพี่น้องเนาะ มามามา กินข้าวดงอยู่คือเก่าเด้อมันนี่เด้อบ่แม่นกินข้าวนอกได้กินข้าวดงข้าวป่าได้ ดงป่าโดยเฉพาะเราได้มื้อนี้นะ ตอนหน้าไปก็สิได้กินแต่อยู่ป่าอยู่ดงแล้วนะแม่ตูนตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย เนี่ยเพราะว่าออกเห็นงานแล้วพี่น้องเนาะ คุณยายชุกเอาพริกแมงอันน่ะพริกแมงดา แม่ตูนก็กินกับพริก เออไปละ มาสองคนก็กินข้าวคนละอย่างพอสู้กินข้าวเหนียว แม่ตูนน่ะกินข้าวสวยข้าวเจ้า แมงมี
แซ่บเนาะ ดีกันไม่ลีดปากพี่น้อง
<laughs> จากมือจักหน่อยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ตุ่นมันปรับแสงได้หัวหางก็เห็นแหน่บ่แหน่ก็อย่ามันเนาะ เห็นกันคุมื้อ แต่หาอยาก ถ่ายฝากพี่น้อง เบิ่ง มามาพี่น้องมา พี่น้องอยู่ไกลอยู่ใกล้มากินข้าว เที่ยงได้ไม่ตุนเด้อ ทางลาวทางไทยในประเทศนอกประเทศ
หมูหยอง
เป็นอย่างไรน้องสาวชุ ขอเอ่ยชื่อเลยพี่น้อง น้องสาวชุบ่สบายนะ อย่าลืมฝากดูแล สุขภาพเด้อน้องหนุ่งเอ้ยกินหืดกินยาใช่ได้ ย่านโควิดแต่แท้ได้ตอนนี้นะ คันคือพี่ยังใครอยู่พี่นี่ พี่อยู่ป่าคือมันสิบกล้ามาหาแล้วมันแดดฮ้อนย่านใบเลื่อยตัดคอมันโควิดนะ <laughs> เป็นห่วงหมดทุกคนเด้อ
น้องสบายแล้วน้องอ้ายพี่บ่สบายตากแดด
เขาไข่ไปแล้ว
<laughs> ตากแดด ตัดหญ้าอ้าย สบายแล้ว หายแล้วป่วย
ทำไมสบายของทำมือ ขอให้หายไวๆเด้อ น้องสาว
ฝนตกเด้ฝนตก เปลี่ยนอากาศ
อยู่บ้านเพิ่น อยู่บ้านเพิ่นเนี่ยมันอากาศ เย็นตลอดอยู่แล้ว
ดีมากเนาะ
ตอนนี้มันก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วมันเย็นกับร้อนมันกระทบกันคนเราน่ะ จากสุขภาพแล้วไม่ แข็งแรงเท่าไหร่มันก็อยาก หวาดเสียวหน่อยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่อย่าลืมฝากดูแลสุขภาพทุกท่านนะคะ ไม่ห่วงเด้อพี่น้องเด้อ การเจ็บป่วยนี่ถูกภัยก็บ่ดีนะเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไผอยากเจ็บอยากป่วยจักคนดอกแต่หากได้มานับ ถึงเวลามันก็ นิดๆหน่อยๆก็กินยาใส่แล้วก็หาย
คนใดบ่มีโรคมีภัย ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐเด้อพี่น้อง ก็เสียเงินไว้ไปโรงพยาบาล
มันคือกรอบวะนี่
หมูกรอบ
มันใช่หมูเห็ดอันนั้นติ หวานบ่ล่ะ พอดีมันก็ว่ามันบ่เหนียวเนาะ กินข้าวอยู่บ้าน อยู่ดงอยู่ป่าอยู่ไฮ่อยู่นาไปที่ได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านเฮาก็
ทุ่งนาบ่
อยู่เถียงนาเหรอ
ก็เบิดข้าวแล้วยามนี้นาแซง
ทำหน้าปีหน้าปังน่ะ
หน้าดอ จำแล้วเนาะ
เออ
สงกรานต์ก็เกี่ยวแล้ว
สงกรานต์ก็เก็บกู้ล่ะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องขอกินน้ำแน่ มันบ่มีแนวสดมันละคอแห้ง
ติดคอบ่
<laughs> เดี๋ยวก็สักตายกินข้าว แค้นตายซะ
เอาบ่ไข่
ผู้ใหญ่นี่ก็ถามให้แต่กินไข่แค้นอยู่ก็ยังให้กินไข่อู้ แม่ตู้น่ะหมดคันไข่นี่หมด ขี้ในท้องขอโทษเด้อ มักกินแต่เห็ดทำเห็ดไข่ดาวแค่นั้นแหละอย่างอื่นก็บ่มักหรอกอยากกินไข่ดาว กับหมูปิ้งพอซุปเพิ่นก็เอามาเนี่ยนะ ซื้อในข้างทางโรงเรียนคลองปูนบ่นังหลานร้อยเฮียนแต่ก่อนน่ะเขาขายไม้5 บาท พี่น้อง ไม้5 บาท พอกินอยู่แต่แม่ตูนน่ะบ่มักกินมันๆแต่กินอยู่มันก็ไม่บ่อยากกินแบบว่า ยากอันนี้มันจะออกรสหวานนะแม่ตูนบ่ชอบ ไหมนะ หันมาเฮ็ดงานมาเมื่อยๆแล้วก็กินข้าวแค่นี้แหละเมื่อยแล้วบ่อยากแล้วพูดแล้วสักพักเลยจังหิว กินน้ำเข้าไปก็คืออิ่มแล้ว
อากาศมันร้อน
ไว้กินลังไม้ผู้ใดแม่ตูนนี่มัน แบบนี้แหละเพราะว่าอยู่ไซคันเมื่อยแล้วกินข้าวบ่ได้ต้องเลยผักสักพักจึงกินได้ ถ้าพอสุกนี่กินได้ตลอด24 ชั่วโมงนะพ่อใหญ่นี่ <laughs> ปากแล้ว
อืม เหนียว
<laughs> ปากพ่อใหญ่นี่โอ้ย ลุยลุยลุยอันนั้นไปเหมือนกับปลาไหลพอแล้วเพิ่นน่ะกินได้ เหมือนกับเอียนว่าซะพูดง่ายๆเหมือนกับปลาไหล ถ้าแม่ตุ่นนี่ เลิกงานมานี่เนี่ยแม่ตุ่นขอนั่งพักก่อนสักหน่อย10 นาที จะกินได้ละ อันที่พูดแหวกไม่ว่าอะไรนั่นเนี่ยเราอื่นไม่ลงขอโทษด้วยพี่น้อง <laughs> นั่งเป็นเพื่อนพอสุก เดี๋ยวพอสุกตัดหญ้าแม่ตุ่นก็กินข้าวต่อ ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่างานเราเมาแล้ว อีกชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จป่ะเนี่ย
เจ็ด
อีกชั่วโมงหนึ่งเสร็จไม่เสร็จก็เราเสร็จ
<laughs> เสร็จแน่พี่น้อง บอลได้ตัดแล้วก็แล้วยังบ่ตัด มันสวนข้างๆอีก
นั่งตัวข้างๆต่อกันนี่พี่น้องยา
ตอน60-70 คน
อันนั้น70 คนน้องเขาบอกอยู่เมื่อเช้าเนี่ย เธอจะเอากับเขาเท่าไหร่ มันบ่ฮู้เดี๋ยวมากินข้าวแล้วก็จังไปเบิ่ง เดี๋ยวมาแต่วันนี้และพรุ่งนี้แม่ตุ่นก็หยุดแล้วให้พ่อสุกมาคนเดียว
ไปไหนเจ้า
งานวันเกิดน้องชายเขาได้สนะ เจ้าก็มาตอนกลางวันน่ะกลางคืนเจ้าก็ไปน่ะ ไปงานวันเกิด
คือมาเกิดคักแท้ ข่อยสิมีบ่
เจ้าบ่มีวันเกิดดอก เจ้ามีแต่วันตาย
มีคือกันเนาะพี่น้อง พ่อสุกก็มีคือกัน
เว้าหยอกเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละ มีแต่กินข้าวซื่อๆ อันตัวแมงมีนี่ก็อยากมาตอมอยู่ เอ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม